ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มีพระบาลีบทหนึ่งว่า ธรรมจารีสุขังเสติ แปลถอดความว่า ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ผู้ประพฤติธรรมหมายถึงอะไร หมายถึงคนที่ อยู่ในธรรมเสมอเสมอ คิดดีพูดดีทำดี ประการหนึ่ง ประการสอง ไม่ทำบาปทั้งปวง สัพพปาปัสสะอกรณัง กุศลสูกสัมปทา ยังกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง ยังจิตให้ผ่องใส ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดไตรมิตรวิทยารามก็เช่นเดียวกัน พยายามที่จะหล่อหลอมญาติโยมชาววัดไตรมิตรวิทยาราม ให้อยู่ในบุญ อย่าทำบาปนะโยม มันเดือดร้อน มันเป็นทุกข์ อย่าให้ใจหงุดหงิด อย่าให้ใจฟุ้งซ่าน โดยการที่ให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ยังกุศลให้ถึงพร้อม ด้วยการ มาทำวัด สร้างสุขสามัคคี ร่วมกัน ทำวัดร่วมกัน เจริญพุทธมนต์ร่วมกัน สวดธรรมจักรร่วมกัน ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ทำใจให้ใส ทำใจให้เบิกบาน ทำใจให้แช่มชื่นเหมือนกัน และประการที่สาม ยังจิตให้ผ่องใส จิต เพราะความไม่รู้ ทำให้เราคิดเราปรุงแต่งเราฟุ้งซ่านมากมายก่ายกอง มีปัญหาเยอะ เกี่ยวกับเรื่องของจิต คนไม่เคยฝึกเคยหัด ไม่เคยปฏิบัติธรรม มีแต่เรื่อง ยุให้เกลียดยุให้โกรธ บางทีคนอื่นก็ยุบางทีใจก็เกิดขึ้นเอง เป็นปัญหาอย่างมากเลย น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดไตรมิตรวิทยาราม มีญาติโยมทั้งหมด 311 คน มาปฏิบัติธรรมทุกวันศุกร์ ใจใส ใจสบายใจเบิกบาน ทุกคนอยู่ไกลๆบางบัวทองบ้าง อยู่นู้น สถานที่ไกลๆบางนาตราดบ้าง ทิสานุทิศ บางทีบางครั้งบางคน เมื่อไหร่จะเปิด เจริญพุทธมนต์นั่งสมาธิ คิดถึง อยู่บ้านคนเดียว เหงา อยู่บ้านคนเดียว ฟุ้งซ่าน อยู่บ้านคนเดียวอึดอัดกลัวจะเป็นโรคซึมเศร้า หลายๆคนที่ไม่ได้มาวัดอาจจะเป็นโรคซึมเศร้า แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็มีธรรมะ ผ่าน ไลน์ผ่านซูมดังกล่าว อนุโมทนาสาธุการกับศูนย์ปฏิบัติธรรม วันศุกร์ โดยการนำของพี่อรุณรัตน์ เลิศ วิริยะ เลิศ ดังกล่าวแล้วที่ตั้งใจ ยังการ ปฏิบัติธรรมให้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ทุกคนเบิกบาน ทุกคนใจใสมีที่พึ่ง นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลังธัมโมเมสรนังวลังสังโฆเมสรนังวลัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า จากความว้าวุ่น จากความฟุ้งซ่านเหมือนน้ำที่มันขุ่น กลายเป็นน้ำที่ใส เห็นกิเลสภายใน ที่มันตกตะกอนทำให้รู้ว่าโอ้ใจเรานี้มี ความว้าวุ่นใจเยอะมีปัญหาเยอะ เราก็มานั่งสมาธิอันเกิดความใสเย็นเป็นสุขดังกล่าวแล้ว ขอบุญกุศล จงบังเกิดขึ้นกับท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ตั้งใจมาปฏิบัติธรรมทุกวันศุกร์ณวัดไตรมิตรวิทยารามดังกล่าว วันนี้ เป็นเย็นตาโฟรสชาติ สุดยอดโดยประการทั้งปวง ขอความอิ่มท้องอิ่มใจ จงเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติธรรมทุกวันศุกร์ทุกท่านทุกคน ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี